ครับ ถอดผานออกว่าสิไปเปลี่ยนโรตารี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง เขาเอิ้นตาไก่บ่ คือตาลิง ตาหยังนั่นล่ะ ตา ฮะ ตาควาย ตาไก่มันน้อยๆ เนาะ นี่ครับพี่น้อง หลุดออกมาแล้วครับ บัดนี้เฮาสิแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซะก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าชายน้อยสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ เฮ็ดไปพอได้ใช้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิถอดขามันออกมาซะก่อนนะครับ เอามาเฮ็ดข้างนอก นี่ครับ ถอดออกมาแล้วครับพี่น้อง ครับ สภาพ หลุดออกมาเลยนะครับ ข้างนี้ก็หลวมครับ บัดเทื่อนี้ผมก็สิแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปซะก่อนครับพี่น้องครับ พอได้ใช้ คันไปซื้อก็เสียเวลาเฮ็ดงานนะครับ เดี๋ยวผมสิเชื่อมนะครับ เชื่อมอ้อมไว้นะครับ แล้วก็สิมีเหล็กมาเสริมนำนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับ ผมสิวางเข้าไปก่อนนะครับ แล้วผมสิเอาเหล็กมาเสริมนะครับ แล้วก็สิเชื่อม แล้วก็พอกขึ้นมานะครับ ซื้อเอานะครับ ซื้อเอาดีกว่านะครับ ก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ ซื้อเอามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันอยากซื้อครับ เพราะว่าฟ้าวๆ ไปเฮ็ดงานครับ ก็เลยบ่ทันอยากซื้อนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดจั่งซี้ใช้ไปก่อนครับ พี่น้องก็บ่ต้องเฮ็ดตามนะครับ เดี๋ยวผมสิขอเชื่อมซะก่อนนะครับ ดีขึ้นเลย เพราะว่ามันหมดไปหลายแล้วนะ เหล็กนี่นะ
เหล็กสองหุ่นเลย
แล้วล่ะครับพี่น้อง ข้างหนึ่งนี่ครับ กะสิออกมาในรูปแบบนี้ เอาหยังมาเนาะบัดนี้ บาดเทื่อนี่ข้างนี้กะให้ช่างบึ้งเพิ่นเชื่อมครับ
เก็บขี้คาก
พอกเข้ามาเลย ให้มันสวยงาม เพราะว่าเฮามันระดับมืออาชีพ นี่ครับ เรียนมาแต่อเมริกานะครับ จบมาแต่อเมริกาครับ จบมาแต่ไสก็อัน วิทยาลัยหยังก็ออกเหล็กบ่ หรือหยังนี่แหละ ออกเหล็กเนาะ อยู่อเมริกาครับ แล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นสิ ตอนนี้ก็กำลังมีโครงการว่าสิไปต่อที่อเมริแห้งครับพี่น้อง
อเมริแห้งติ
มันอยู่ใกล้กัน อเมริกากับอเมริแห้งนะครับ ครับ ดัดแปลงใส่ไปครับพี่น้องครับ จะบ่แม่นว่าซื้อใหม่มันบ่ดีเด้อครับ มันดี ดีแฮงเลยครับ ซื้อใหม่ แต่ว่ามันแพงครับ มันแพง ก็มีอยู่ ตัวที่เอามาตัดนะครับ มาตัดแล้วก็ต่อ แต่ว่าอยู่แถวบ้านชายน้อยนี่ ส่วนหลายเขาสิขายเป็นแขนนะครับ ไอ้ที่เอามาตัดต่อนี่มันต้องสั่งนะครับ สั่งในลาซาด้าก็บ่อึดครับ หลายหลาย แต่ว่ามันก็บ่ได้สั่งครับ เฮ็ดเอาแนวนี้ก็สิแล้วปีละมั้ง ไปครับพี่น้องครับ ซ่อมแล้ว ฮะ ซ่อมแล้วแล้วก็ไปปั่นนาครับ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ ประมาณ 6 โมงแลงแล้ว 6 โมงแลงก็เฮามีไฟอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดงานได้อยู่แล้วครับ ขึ้นรถครับ